เอ อมูเลต เดล เฮลโล โซล่า
ก็ก็โดนจักจี้ที่ฝ่ามือแล้วก็ฝ่าเท้า เกามืออะ เกามือครับ
โดนเกามือเหรอ
เกามืออยู่
ฮะ โดนเกามือ
ลุงนี่แหละ
อ่าฮะเขาว่ายังไงบ้าง
ลุงบอกอีวังอีวังค่ายอีวังกลของตัวเอง คือเข้ามาตรงนี้หน่อยคือเขาอยู่คือผู้หญิงนั่งอยู่ตรงเตียงเนี่ย
ฮะ สวัสดีครับ เขานั่งอยู่นี่เหรอ
เหม็น
อุ้ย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 
น่า ที่เขาเล่าว่าที่มันคันมือเป็นเพราะมือสองมือ
ใช้คำนี้ได้ไหม
ที่มันทำกู
มือสองมือเหี้ยๆที่ทำกู
เออจนกระทั่งเสียชีวิตทั้งสองคน
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ
นี่ค่ะ
The Sixth Sense คนเห็นผีนะฮะและวันนี้เราอยู่กันที่
สวนผัก
สวนผักตลิ่งชัน
ใช่
อ่าซึ่งบ้านหลังนี้นะเจ้าของบ้านเนี่ยบอกเลย
ครับ
ฮวงจุ้ยจ๋าจ๋า
บอกเลยคือมีการแก้มาแล้วอย่างนี้เหรอ
จ๋า
ใช้ฮวงจุ้ยสุดๆเออแล้วนี่ด้วยด้วยการที่เป็นฮวงจุ้ยแบบนี้แล้วเนี่ยเฮ้ยฉันก็กันทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
อ๋อ ทำไมยังไม่ดี
ทำไมยังเจอนู่นเจอนี่เจอนั่นอยู่เออแม้ทั้งตอนทำสมาธิยังมากวนอ่า
ควรไม่ให้ทำอย่างเงี้ยเหรอคะ
กวนไม่ให้ทำใช่ก็เลยอยากจะมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับบ้านหลังนี้ทั้งที่โอ้โหนี่ทั้งเสือคาบดาบมียันเต็มไปหมดเลยอ่า
เออมีน้ำมีเนิ้มอะไรอย่างเงี้ยนะ
คนในบ้านพบเห็นสิ่งที่ ผิดปกตินะครับแล้วก็ ส่วนตัวของผมด้วยนะครับที่เกิดจากอาจจะมีการ บางอย่างบางสิ่งบางอย่างที่ผมไม่สามารถที่จะตอบได้ว่ามาสะกิดตามร่างกายต่างๆฝันเห็น ผีนะครับแล้วก็ได้ยินเสียงแปลกๆเข้าไปในห้องน้ำ <laughs> ก็ก็โดนจักจี้ที่ฝ่ามือแล้วก็ฝ่าเท้าก่อนนอนเนี่ยก็ไม่มีเหตุการณ์ปกติแต่พอจะนอนปุ๊บไปปิดไฟปุ๊บ นั่นแหละก็จะมาเลยเนี่ยเนี่ยตอนนี้มาเกาอีกแล้ว ครับผม
ตอนตอนที่ถ่ายเนี่ย
เนี่ยเกาอีกแล้วครับครับผมเกาที่มือผม
ฮวงจุ้ยเอามาจากไหนก่อน
ก็เอามาจาก YouTube ครับ แล้วก็มา เอ่อ adapt ใช้กับในบ้านครับผม
ซึ่งมาหลากหลายรายการเต็มไปหมดเลยถูกไหม
ใช่ครับผม
มาถึงตรงนี้ตรงนี้ทิศอะไรอาจารย์เต้
ทิศใต้ครับ
ทิศใต้นะ
ใช่แล้ว
ทิศใต้มีเหตุเกี่ยวกับใคร
ก็มีเหตุอย่างที่เรารู้กันทิศใต้เป็นทิศของผู้หญิงเพราะฉะนั้นเวลากระทบหรืออะไรก็ตามเนี่ยผู้หญิงก่อน
อ่า อ่า อืม ผู้หญิงโดนก่อนเลย
ผู้หญิงโดนก่อนแล้วก็ไล่ลูกระนาดเลยถ้าผู้ชายเออผู้หญิงไม่อยู่แล้วก็ผู้ชายต่อ
อ่าฮะ อ่ะ กระทบเกี่ยวกับ ผู้หญิงที่บ้านบ้างไหม
ก็มีครับก็
อ่ามีนะ
อ่า ครับผม
แค่นี้ก่อนนะ
ครับ
คุณออฟครับมาถึงที่นี่คุณเห็นอะไรบ้าง
ถ้าณตอนนี้อ่ะ
ครับ
หนูยังไม่เห็นอะไรที่เป็นแบบว่า เป็นกิจจะเออใช่ใช่ใช่
เป็นชิ้นเป็นอัน เป็นชิ้นเป็นอันแต่คุณเห็นพลังงานใช่ไหม
เออยังไม่เห็นยังไม่เห็น ใช่พลังงานแปลกๆที่อ่าที่มันเหมือนแบบอยู่ข้างในมันแค่รู้สึกว่ามองเข้าไปแล้วรู้สึกแบบ
พลังงานแปลกๆ อืม
แปลกๆอ่ะไม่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 ได้อยากเข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
อืม ไม่ใช้คำว่าไม่ได้อยากเข้า
ใช่ใช่ใช้คำนี้ได้เพราะหนูรู้สึกว่า เออมันบ้านก็โล่งนะแต่ทำไมหนูรู้สึกไม่ไม่ได้อยากเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
ที่บ้านมีผู้หญิงคน
เอ่อ ตอนนี้มีอยู่ สอง ท่านด้วยกันครับผม
อะไรครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอไฟฉาย
มี มีวิญญาณเหมือนผู้หญิงผู้หญิงอยู่หน้าต่างเนี่ยค่ะ อันนั้นไอ้อันนั้นอันนั้นมันนี่อันนี้
นี่ฮะ นี่ นี่
นั่นแหละพี่เจเมื่อกี้
ผู้หญิงเป็นยังไง
ใช่ ผู้หญิงตัวตัว หนาๆหน่อย
อ่าฮะ
เออ
อืม
ผู้หญิงตัวหนาๆ
ใช่เป็นผู้หญิงตัวหนาๆหน่อยมาชัดมากเลยเมื่อกี้ตรงเนี้ยหน้าต่างนี้เลย
อ่าฮะ ผู้หญิงแก่เด็ก
ไม่เห็นพอเป็นเงาเนี่ยเป็นเงาเนี่ยเป็นเงาอย่างเงี้ย
ฮะตอนนี้ยังเห็นอยู่
ใช่
เคยเจอดวงวิญญาณผู้หญิงไหม
เอ่อ ไม่ ไม่ ไม่เคยครับ
ตัวคุณโชคนะไม่เคยเจอนะแต่คนอื่นไม่รู้นะ
ใช่ตัวผมไม่เจอ ไม่เคยครับ ใช่ครับ
ผมขออนุญาตนะครับผมเปิดพลังงานตอนนี้เป็น คลื่น
วิทยุ
วิทยุนะฮะ คุณเห็นตรงนี้นะ
ตั้งแต่วันที่สองค่ะ
หน้าต่างบานที่สอง
ก็เขาก็ยังอยู่นะ
ตอนนี้คือคลื่นเนี่ย มันวิ่งไปเกือบจะดังแล้วนะฮะแต่มันยังไม่ดัง ใช้คำว่าพลังงานเนี่ยขยับไปมานะจะเห็นนะฮะตัวเลข ขยับอยู่ตลอดเวลานะใกล้จะพีคนะแต่ไม่พีคนะฮะซึ่ง ผมยังไม่รู้นะ อ่ะ โอเคเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนคลื่นพลังงานเป็น แมกเนติกขึ้นอยู่นะครับขึ้น ศูนย์จุดสาม นะ แมกเนติกนะฮะขยับเข้ามาหน่อยขยับเข้ามาหน่อย
อืม เกามืออีกแล้ว
เข้า
เกามือครับ
เกิดอะไรขึ้น
โดนเกามือเหรอ
เกามืออยู่
ฮะ โดนเกามือ
ครับ
นี่นะ
โดนเกามือ
นี่
ครับ
จริงป่ะ
ครับ มาเหมือนหยิก หรือไม่ก็เกา แล้วก็
ขีดขีดเงี้ยเหรอ
ชาหรือเปล่าชาไหมชาเป็นอาการชาของมือหรือเปล่า
ชาครับผม ไม่ ไม่ใช่ครับ
เลือดไม่วิ่ง
ไม่ใช่ครับ <chuckles>
ปกติเคยเคยมีอาการแบบนี้ไหม
เอ่อ จะมีก็คือตอนสวดมนต์ครับ
เป็นเฉพาะตอนสวดมนต์ที่ผมบอก
สวดมนต์แล้วก็นอน ก่อนนอน
ก่อนนอน
จะจะนอนปุ๊บ มาแล้ว ก็คือมาเกาฝ่า ฝ่าเท้าครับ
ฝ่าเท้าด้วย
ครับ
เคลียร์เท้าก่อนเคลียร์มือ
ครับผม ครับแล้วก็เออผมจะเป็นคนนอนยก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 แขนก็จะมาก็จะมาเกามือด้วย
ครับ
ครับผม
อุ้ย
ครับผม
เกาแบบไหนพี่แบบขีดทีนึงหรือว่า
สัมผัสอ่ะเหมือนสัมผัส
เออ
ตอนขับรถก็เกาฝ่าเท้า ครับผม
ขับรถก็เกาฝ่าเท้า
มึงมุดเข้าไปใต้ คันเบรกคันจะได้ยังไง
ครับ
เคยไปตรวจหาหมอตรวจไหม
ตรวจร่างกายใช่ไหม
ร่างกายว่าแบบเฮ้ยผมเป็นอะไรเกาคันขนาดนี้
ปกติปกติครับปกติครับ
เอาแล้วครับมา
ขอบคุณค่ะสปอนเซอร์
ขอบคุณครับสปอนเซอร์ใครอยากจะสนับสนุนรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีนะฮะนี่เลยครับเบอร์โทรสามารถโทรเข้ามาถามแพ็กเกจได้เลยนะฮะ
ใช่แล้วครับ
อ่า
ว่าค่าสนับสนุนเท่าไหร่แล้วเราจะ
ใช่
ได้อะไรบ้าง
ช่วยคุณโปรโมทได้เต็มที่เลยนะฮะ
ต้องเลยครับผมขอขอบคุณ A Amulet ครับผม
เครื่องรางสายขาวนะฮะนึกถึงนี่เลยครับ
ใช่ครับ
A Amulet นะเขาจะมีทั้งตะกร้อดักซับัมีอะไรต่าง
ตะกร้าดักซ บมีรูปประคำหลวงปู่หมุนมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะมีอินพรหมยมยักษ์มีหมดเลย
อ่า สายพญานาคก็มีครับ
ใช่
ใช่ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องการแบบว่าจะเป็นเรื่องรักเรื่องการเงินเรื่องการงาน
สุขภาพได้หมด
สุขภาพร่างกาย
แล้วเขาจะโฟกัสแบบทีละคนเลยนะว่าคนนี้เกิดวันอะไรต้องการเรื่องอะไรแล้วเขาจะ
อ่า ครับ
ใช่
จัดหินสีมาเพื่อคุณโดยเฉพาะเลย
ใช่มันมี in detail ของมันอยู่ในเรื่องของการจะมูทั้งทีนะ
ใช่ถูกต้อง อ่า
ต้องไปมูที่ A Amulet เลยครับผม
ขอขอบคุณเดลเทคโนโลยีคอมที่ใช่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานค่ะ
คอมพิวเตอร์สำคัญมากๆนะและที่สำคัญนะคอมพิวเตอร์เนี่ยต้องมีการรับประกันที่แบบว่าพรีเมียม
Premium Support
ใช่
เพราะว่าคอมพิวเตอร์ Dell เนี่ยทุกเครื่องนะจะมีการรับประกันแบบ premium support ก็คือมีการไปซ่อมถึงบ้าน on-site service ด้วยอย่างเช่นคอมรุ่นแรกนี่เป็นรุ่นอะไรฮะ
On-site Service เลยทีเดียว รุ่น Inspiron ค่ะ
อ่าและรุ่นที่สองเป็นยังไงฮะ
รุ่น Vostro ค่ะ
อ่ารุ่นต่อไปครับ
อ่า
รุ่น เอ็กซ์ พี เอส ค่ะ
อ่าและนี่ต่อไปเลย
อืม
peak สุดเลยตัวท็อป
โอ้โหรุ่นนี้สายเกมชอบสายตัดต่อชอบ
Alienware จ้า
ใครอยากจะชอบรุ่นไหนหรือใครรู้สึกว่าเหมาะสมกับรุ่นไหนนะฮะเข้าไปหาซื้อได้เลยนะฮะที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศครับผม
ครับผม ขอบคุณ Hello Solar ครับ
ตอนนี้เนี่ยคือผมติดแบบห้ากิโลวัตต์อินเวอร์เตอร์แต่แผงเนี่ยผมใช้ประมาณเจ็ดกิโลวัตต์อ่าเผื่อเวลาแดดมัน
อ๋อ ปะโท
fade ไง
อ่า
อ่าเราก็จะช่วยกันผลิตได้
อ๋อดึงดูดดูดเนี้ยอ่า
อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคอยดูนะจากค่าไฟเนี่ยประมาณ หกพัน บาท
อืม
เดี๋ยวลองดูว่า
ว่าจะเหลือเท่าไหร่
จะเหลือเท่าไหร่โทรเข้ามาติดต่อได้เลยนะฮะที่
เออ
Hello Solar ครับผมตอนนี้ผมเข้ามาอ้าวโอ้โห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 เมื่อกี้เมื่อกี้พีคนะผมผมลืมเปิดเสียง
ส้มเลยส้มเลย
คุณเห็นไหม ผมถามงี้ก่อนนะ ผมถามคุณโชคนะ
ครับ
ถ้าสมมติคุณอ๊อฟบอกว่าเป็นผู้หญิงมีลักษณะอวบ
ครับ ครับ
เรามีคนอย่างนั้นไหม
มีครับ
มีอา คุณ
เราเสียไปแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อ คือเนี่ยก็เห็นเป็นเงาปกติเหมือนเงาแบบอยู่ตรงนั้นไม่ไปไหนก็คือเงาก็เป็นเงาจริงๆอ่ะ
เป็นเงาผู้หญิง
ใช่คือเงาอย่างเดียวเลยอ่ะ
อ่าฮะ ครับยืนอยู่ตรงนี้นะ ก็มาดูนะยืนบริเวณนี้นะ อ่าถ้างั้นผมถามงี้ ถ้าเห็นเป็นเงานะ คิดว่าใช่อาม่าไหม
ถ้าเอ่ออวบนิดๆนะ
ครับ
ใช่อาม่าครับ
อ๋อตัวหนาๆหน่อยอืม
ครับ
ตัวหนา
แต่แต่ตอนแกเสียแกจะอื้อหือเหลือแต่กระดูกครับใช่
หนังหุ้มกระดูก
ๆอ่าฮะอาม่าก่อนเสียอาม่านอนอยู่ตรงไหนครับ
นอนตรงทีวีนั่นเลยครับ
นอนตรงนี้เลยนะ
ใช่ครับ
อาม่านอนอยู่ตรงนี้เลยนะ
ใช่ครับ
ซึ่งอาม่าป่วยติดเตียงป่วยติดเตียงกี่ปีครับ
ครับ ก็ประมาณประมาณประมาณหกเดือนได้เจ็ดเดือนได้ครับ
นั่นล่ะ มันตรงกับหน้าต่างบานที่สองอ่ะ
นี่นะฮะอ่าใช่นี่นี่นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ
อืม
นี่ฮะ
มันเป็นเงาจริงๆคือเป็นเงาอย่างเดียวเลยค่ะคือไม่ได้เป็นตัวตนเป็นตัวคนที่แบบเห็นแล้วจับต้องอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะนี่นะฮะ
เออเป็นเงาอ่ะ
นี่นะครับ นี่นะครับ
ขึ้น
อาม่าเปล่า
นี่นะฮะ นี่นี่ลั่นเลยนะ
อาม่าเจ็บปึงอะบวย
จริงๆค่ะ
คือถ้าลักษณะแบบนี้ไม่สามารถสื่อสารได้หรอหรือว่าเรายังไม่เห็นชัดว่าเป็นใคร
คือเห็นเห็นเลยว่าเป็นเป็นคนเนี้ยเป็นผู้หญิงลักษณะแบบนี้
อ่า
แต่ไม่สื่อสารเหมือนนิ่งๆเหมือนเป็นภาพภาพภาพอะไรนะภาพพิมพ์ยืนอยู่อย่างเงี้ย
ครับ โหนี่พลิกพลิกตลอดเป็นยืนอยู่อย่างนี้เลยนะ
ใช่
สวัสดีครับ
ไม่หือไม่อือไม่อะไรทั้งสิ้น
ผมค่อยๆไล่ไปนะ ผมขอเปลี่ยนคลื่นนะฮะว่า จับคลื่นอื่นได้หรือเปล่านะฮะ
เออหนูก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันว่ามันคืออะไร
อ่าฮะ
ที่เป็นลักษณะภาพพิมพ์แบบเนี้ย
อ่า
เพราะมันเป็นเหมือนภาพพิมพ์แบบเป็นเงาคนที่นิ่งอยู่เงี้ย
อ่าฮะ
คือเงาคนที่มีสีนะ
อ่าฮะ
เงาคนมีสีมีรูปร่างมีทุกอย่างเหมือนคนปกติเหมือนฮาโลแกรมอะ
ครับ
เออแล้วก็ยืนอยู่เงี้ย
คือเขาไม่ขยับตัวเหรอครับหรือยังไง
ไม่ขยับเลยไม่ขยับเลย
ทุกอย่างคือนิ่งเลย
นิ่งเลยหนูถึงบอกว่าเหมือนเป็นภาพอะ
ผมขออนุญาต
ก่อนก่อนแกเสียแกเป็นอัลไซเมอร์ครับ
อ๋อเอาแล้ว
เป็นอัลไซเมอร์
จะจำอะไรไม่ได้
แล้วแกจะจำอะไรไม่ได้เลยเหรอฮะ
จำจำจำได้ถึงขั้นไหนพี่หมายถึงว่าจำสุดท้าย
ก็ จำไม่ได้เลย
ลูกหลาน
จำไม่ได้เลย
จำไม่ได้เลย
นิ่งอย่างเดียวนอนนิ่ง
อ๋อก็จะนิ่งนอนเฉยๆเลย
ไม่พูดอะไรทั้งสิ้น
คราวนี้เนี่ยในเรื่องของชัยภูมิกับอาจารย์เต้นะเราคุยเรื่องของห้องห้องนี้ไปแล้ว
อืม ครับ ตรงนี้ไปแล้ว
ใช่
เพราะว่าอาจารย์เต้บอกว่าห้องนี้เนี่ย มีโอกาสเสียชีวิตสูงมาก
มี มี
อ่าแล้วอาม่า
นอนตรงนี้เลย
มานอนอยู่ตรงนี้ด้วย
ใช่
การที่ อาม่าได้มานอนอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นเรื่องของดวงที่อาม่าต้องมาเจอปะ
ก็เป็นอย่างนั้น
อืม
คือคือมันเป็นเขาเรียกเป็นวิบากวิบากคือผลนะ
ครับ
ไม่ไม่เกี่ยวกับดีชั่วคือเป็นผล
อือฮึ ครับ
แต่คราวนี้ถามว่าพอนอนปุ๊บอย่างที่ว่าครับก็คือมันก็ทรงกระซุดทรงกระซุดคือเลี้ยงอาการไปอ่ะ
อืม อืมอือฮึ อ่าฮะ
แต่คราวนี้ก็ด้วยอายุหรืออะไรอย่างเงี้ยครั้นจะแบบหายดีกลับมา มันไม่ได้
อืม
แต่ถ้าไปอยู่ในโซนอื่นอาจจะเรื่องอาอาการโรคภัยไข้เจ็บอัลไซเมอร์หรืออะไรของแกอาจจะไม่รุนแรง
ครับ อือฮึ อืม
ไม่หนัก
สมมตินะคะมันมีการวางฮวงจุ้ยที่สามารถแบบ เหมือนเป็นการสะกดหรืออะไรอย่างนี้ด้วยได้ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อไม่ให้ขยับเงี้ยเหรอ
คือคือถามว่ามันมีการการวางค่ายกลแบบนั้นไหมมีในในเชิงของฮวงจุ้ยอ่ะมี
อืม อืม
แต่คราวนี้เราก็ไม่รู้ว่าในตำแหน่งเช่นบางทีถ้าคนไทยบางทีเอาอัฐิกระดูก
อ่า
รูปถ่ายไว้ที่บ้านอาจจะมี บางอย่างไปสะกดกดทับ
อืม
ทำให้พลังงานมันเคลื่อนไหวไม่ได้ก็มี
ครับ